อาเพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม เพชรพารวยบ้านเฮาให้โชคเนาะพี่น้องเนาะที่มาตามเลขมีที่มา เลขมีที่มา งวดวันที่ หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ด ก็สิมาตามเลขมีที่มาพอแต้มกะ เอามาเอามาให้ถามพอแต้มกันพอแต้มมาจากไสเลขมีที่มานี่
โอ้เลขเขาส่งมาให้
เลขโอ้ทีมงานส่งมาให้เห็นบ่
อ่า แม่นครับ
โอ้ทีมงานส่งมาให้
แม่นแต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่พลาดจักเทื่อ
เขา เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดบ่เคยหลุด
เมื่อกี้ก็เขาแต่ว่า
ตัด ตัด
ตัดสี่สามออก
เออ เลขอ้ายน้องแม่นบ่
<laughs> เลขอะไรเนาะ
เลขอ้ายน้องว่าบ่มัก
เออ
อ๋อเอาพี่น้องมาเบิ่งหลักฐานนี่
อืม
หลักฐานคืองวดที่แล้วเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นครับ
อ๋องวดที่แล้วพ่อแต้มก็ได้ลงเนาะ
ลงลง
อ่าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลขวิ่งเพิ่นมันเก่งมันเดินดี
นั่นล่ะ อ่า
อ่า
เพื่อเขาทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งเขาเจ้า
โอ้แต่ว่าเสียดายเนาะไปตัด
อืม
บาดนี้สิตัดของเพิ่นบ่พ่อแต้ม
บ่ตัดบ่ตัดลงเต็มเลยบาดนี้ <laughs> หลับแล้ว
ไป ไปเตรียมชุดเล่นบ่
<laughs> ไปเต็มสูตรเลย
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
อืม
เลขมีที่มา
หนึ่งมีนาคม หยิบมัน แล้วมันอยู่ไกลเห็นบ่ ประมาณนี้เห็นบ่ มาเบิ่ง อ่า ห้าหกเจ็ดพี่น้อง กำลังคือลังงวดเขาทั้งบนทั้งล่างนี่ งวดนี้
เลขวิ่งแม่นบ่พ่อแต้ม
แม่นจับคู่กับเขา วันนี้เพิ่นให้มาบนล่าง บอกไปเลย ขอฝากช่องนี้เลยก่อนค่ำ พารวย Channel น้องไม้เขาว่าไป บนล่างวิ่งลูด สองกับเจ็ดนะพี่น้อง สองกับเจ็ดเด่นที่สอง ไก่กันดึงมาอีก ครับมาเบิ่งจับคู่พี่น้อง เอาเต็มสูตรเลยสอง สองสาม สองสี่ สองหก สองเก้า ครับ นี่คือหลักสองเต็มสูตรพี่น้องสี่หาง ครับ ส่วนหลักเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับ เจ็ดเก้า ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มีตัวเด่นพี่น้องเพิ่นเด่นมาให้ สอง หก สองเก้า นะครับ แต่ว่าหลักเจ็ดเข้ามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขเด็ดมีที่มานะครับบนล่างวิ่งรูดสองกับเจ็ด เน้นที่สองนะครับ ครับจับคู่สองสามสองสี่สองหกสองเก้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าระวังนะพี่น้องนะเลขพศ นะครับเจ็ดหก นะครับเจ็ดหกเจ็ดเก้านี่ก็งามอยู่เด้อพี่น้อง เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับเนาะ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อขอฝากเด้อช่อง ก้อนครับก้อนค่ำพารวย Channel นะครับเป็นช่องน้องใหม่
<laughs>
ครับบอกยากได้เด้อมันช่องใหม่พี่น้องก้อนคำพารวย Channel นะครับเนาะ ครับจะได้ติดตามตัวเลขแนวทาง ครับมาฝากพี่ฝากน้องไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วก็จะเริ่ม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อเลขมีที่มางวดวันที่หนึ่ง
ลืมไป ไป
มีนาสองห้าหกเจ็ดเลขมีที่มาได้อพี่น้องเด้อ
สอง สามตัวเลยสาม
ส่วนเลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดได้อพี่น้องเด้อ ทีมงานของพ่อแต้มมันก็ส่งมาให้เนาะ เพิ่นให้เป็นบนล่างได้อพี่น้องเด้อให้เป็นบนล่าง บนล่าง วิ่งสองกับเจ็ดเน้นที่สอง ส่วนจับคู่งวดนี้เพิ่นให้ชุดเต็มบ่ตัดงวดนี้บ่ตัด งวดที่แล้วตัดสี่สามออกงวดนี้บ่ตัดจัดให้เต็มชุดเลยพี่น้อง ส่วนจับคู่บนล่างก็มี สองสามสองสี่สองหก สองเก้าเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดหกเจ็ดเก้าเลขมีสองหลักได้พี่น้องมี หลักสองหลักเจ็ด ส่วนตัวเน้นตัวเด่นก็คือสองหกกับสองเก้าได้พี่น้องสองหกสองเก้าตัวเด่นตัวเด่นเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ถ้ามีเลขในใจก็ เอามาเทียบใส่กันเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ก่อนที่ลงทุน เอาขอให้โชคโชคมันมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสู้ผู้สู้คน เอาขอบคุญขอบคุณหลายๆครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ลง